ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย รอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี ของแม่นริน วันที่ ห้า ตุลาคม สองห้าหกหก แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด หก กับ เจ็ด ฟัน หก เจ็ด เจาะ หก แปด หก สอง หก สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด สาม และ เจ็ด สอง ชุดสามตัว หก สาม สอง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นรินบารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ